สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีมะละกอมาโชว์ จะทำอะไรครับตำส้มตำหรือเปล่า ไม่ใช่ครับผม ผมจะมาทำชามะละกอนะครับ สรรพคุณอันสุดแสนที่แบบจะบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยก็คือว่า เราจะมาล้างลำไส้กันนะครับ ทำความสะอาดลำไส้หรือที่เรียกกันว่า ระเบิดนะครับ ระเบิดลำไส้ เพื่อให้สิ่งสกปรกสิ่งตกค้างต่างๆนะครับ ชะล้างออกไป วิธีการง่ายแสนง่ายนะครับ วัตถุดิบก็แสนจะง่ายเหมือนกันนะครับ มะละกอลูกนี้หนึ่งกิโลครับเพื่อนๆ ซื้อมาแค่สิบห้าบาทเอง แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ จะใช้แค่เพียงครึ่งลูก อ่า ไม่รอช้าลงมือกันเลยครับ เดี๋ยวจะตัดมาเอาครึ่งลูกพอ จากนั้นก็ทำการปอกเปลือกเลยครับ เพื่อนๆต้องเลือกมะละกอที่แบบว่า ดิบนะครับ เป็นมะละกอดิบแล้วก็เอาแบบที่มันสดๆหน่อยนะเพื่อนๆ แบบที่แบบว่ามันใกล้จะสุกแล้วแบบนี้ก็ไม่โอเคนะครับ หรือว่าลูกที่มันแบบว่ายัง ยังอ่อนๆอยู่นะครับ คือคืออ่อนเกินไปอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคเลือกลูกที่แบบว่ากลางๆนะครับ แบบแก่ๆหน่อย แต่ไม่ถึงกับว่าห่ามๆจะสุกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราปลอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ ล้างน้ำนะครับ ให้สะอาด ต่อมาเราจะมาหั่นนะครับ หั่นเป็นแว่นๆ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับ ก็คือ ใบเตยครับเพื่อนๆ อันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับ สำหรับคนที่มันใส่ได้หลายอย่างเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ใช้ใบเตยนะครับ ก็อาจจะเป็นใส่พวก อ่า เป็นดอกฝอยทองก็ได้นะครับ ดอกฝอยทองหรือว่าดอกเก๊กฮวยก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยเพื่อนๆหรือว่าแล้วแต่ว่าที่บ้านมีอะไรนะครับ แล้วแต่สะดวกก็สามารถเลือกใช้ได้เลย หั่นเป็นแว่นๆนะเพื่อนๆ ไม่ต้องหั่นชิ้นหนาเกินไปนะครับ ตอนนี้วัตถุดิบเราพร้อมแล้วก็มาทำการต้มกันเลยครับ ตอนนี้ผมต้มน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆน้ำเดือดแล้ว มะละกอครึ่งกิโลนะครับ ผมใช้น้ำไปสามลิตร น้ำเดือดครับเอามะละกอลงไปเลย ตามด้วยใบเตยของเรานะครับ ปิดฝาเลยครับ จากนั้นเริ่มจับเวลานะครับ เราจะไม่ต้มนานนะครับเพื่อนๆผมจะต้มไปแค่ห้านาทีนะครับ ตอนนี้กลิ่นใบเตยออกมาแล้วครับเนี่ย หอมใบเตยมากเลยครับกลิ่นนี่ฟลุ้งไปเลยอ่ะ ครบห้านาทีแล้วเพื่อนๆอ่ามาดูกันหน่อยซิเป็นไงบ้าง อืม หอมมากๆเลย สำหรับน้ำที่เราต้มนี้เพื่อนๆสามารถอ่าปล่อยให้มันเย็นนะครับแล้วก็ กรอกใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้นะครับ สามารถเก็บไว้กินได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่านานกว่านั้นก็ไม่ดีนะครับ ก็ระหว่างนี้ สำหรับคนที่อยากจะเอาไปชงชาต่อนะครับก็สามารถใช้ตอนนี้ได้เลยน้ำร้อนๆเนี่ยเอาไปชงชาได้เลย หรือว่าคนที่ต้องการที่จะกินแบบว่าไม่ต้องชงอะไรเพิ่มเติมนะครับแค่นี้ก็สามารถกินได้แล้วเพื่อนๆ ตัวนี้แหละจะช่วยเราดีท็อกเลยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปชงเป็น ชาดอกกุหลาบนะครับไปไปเดี๋ยวไปกัน อันนี้เป็นชากุหลาบเพื่อนๆผมซื้อมาจากเยาวราชนะครับ อืม กลิ่นหอมมากครับกลิ่นหอมมากเลย มาเดี๋ยวเรามาชงชากันเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอม แค่นี้พอแล้ว แล้วก็เอาน้ำต้มมะละกอนะครับที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าต้มใส่ดอกเก๊กฮวยสีมันจะสวยนะเพื่อนๆ สีมันจะออกเหลืองสวยเลย แล้วก็ถ้าเป็นดอกคำฝอยมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะตัวดอกคำฝอยนี่โห สีมันแบบว่าจัดจ้านมากเลย แต่อันนี้สีจะออกเหลืองอ่อนๆนะครับ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้กลิ่นหอมมันออกมาก่อน มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองชิมกัน รสชาติเป็นไงบ้างเอ่ย รสชาตินี่ จะมีความหวานนิดๆนะครับ เหมือนกับหวานมะละกอครับ นิดๆนะเพื่อนๆ ไม่ไม่ไม่ได้เยอะนะ แล้วก็มีกลิ่นนะครับ ตอนนี้หอม กลิ่นกุหลาบนี่หอมครับ แล้วก็มีกลิ่นของใบเตยด้วย สุดยอดมากเลยครับ อันนี้เพื่อนๆควรทำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งก็จะดี เป็นการล้างพิษล้างสิ่งตกค้างต่างๆในลำไส้ของเรานะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ลองไปทำกันดูว่าทำแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม